สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พี่จะมาทำการ ผสมเกสรนะคะ หลังจากที่ต้นนี้นะคะ ชื่อว่าแมมขนนกนะคะ mammillaria plumosa นะคะ ได้มาเมื่อ น่าจะเป็นเวลา1 ปีแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ เขากำลังออกดอกนะคะ เนี่ย เขาออกดอก2ต้น ก็เลยนะคะ พี่ก็เลยจะมาทำการผสมเกสรนะคะซึ่งจะเป็นการผสมเกสรครั้งแรกเลยนะคะ คือไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ สำหรับแมมขนนกนะคะ ก็เป็น แคคตัสในตระกูล mammillaria นะคะ แล้วก็ถิ่นกำเนิดของ mammillaria ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประเทศในแถบ ประเทศเม็กซิโกนะคะ เนี่ยต้นนี้ดอกสีออก ดอกเป็นสี เขาเรียกสีอะไรอะสีมันไม่ใช่สีเหลืองอะค่ะ คือสีเขาเรียกว่าไม่สวย <laughs> สีไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ ก็น่ารัก ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ เดี๋ยวพี่จะทำการ ผสมนะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีนี่พี่คือเป็นการผสมครั้งแรก อุปกรณ์ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะคะ ก็เนี่ย ครูนะคะ ซึ่งเป็น คนแนะนำในการผสมเกสรก็แนะนำว่าใช้พู่กันนะคะ แล้วก็นี่นะคะ จะผสมกันนะคะ พี่ก็จะใช้การโดยการ ป้าย นะคะ ป้ายเกสรนะคะ คือเอาพู่กันเนี่ยป้ายจากดอกหนึ่ง ไป ผสมอีกดอกหนึ่งแบบนี้ค่ะ เนี่ย นะคะ ทำหลายๆรอบ ระยะเวลาในการรอดูนะคะ เขาก็บอกว่าก็น่าจะประมาณ1เดือน 1เดือนกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าหากว่าเขาติดนะ ก็รอดูผลนะคะ ว่าจะติดหรือไม่ ไม่มีแมลงมาช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยแหละ เราก็ช่วยเขานะคะ ในการผสม เพื่อที่เขาจะได้ มีฝักนะคะ ลองทำครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย จะดูว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แมมขนนกนะคะก็เป็นแคคตัสที่ชอบแสงแดดนะคะ เขาชอบแดดนะต้นนี้ ความที่ ขนของเขาเนี่ยค่ะขนที่ ขาวๆเนี่ยขนเขาไม่มีขนเขานุ่มนะคะไม่เจ็บนะ โดนก็ไม่เจ็บนะคะ เป็นแมมสายดอกนะคะถ้าหากว่าคุณสาวๆหรือใครที่ชอบแคคตัสสายดอกนะคะ mammillaria plumosa นะคะ แมมขนนกนั่นเอง ต้นนี้เขาก็กำลังจะแตกหน่อนะคะเห็นไหมลักษณะเหมือนกับว่ากำลังจะแตกหน่อด้วย ตอนนั้นซื้อมาไม่แพงเลยนะคะ ต้นหนึ่งจำได้ว่าซื้อมาน่าจะประมาณ3ยูโร3หรือ4ยูโรเนี่ยแหละค่ะซื้อมาจากตลาดนะคะ นี่ อย่างเงี้ยค่ะนะคะก็เนี่ย พี่ก็ป้ายไปป้ายมานะคะเนี่ยดอกนี้ เดี๋ยวรอดูนะคะเดี๋ยวอีกสัก1เดือนเนาะ1เดือนจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าเขา จะติดไหม <laughs> เป็นการผสมเกสรครั้งแรกนะคะถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ก็เขาบอกว่าให้ป้ายไปป้ายมานะคะ เกสรตัวผู้เขาก็จะเป็นละอองนะคะ เป็นละออง ความรู้ก็ไม่ได้มีนะคะทุกคนก็เรียนรู้ ดูในคลิปที่เขาทำใน YouTube เนี่ยแหละค่ะเนี่ย นะคะ นะ นี่ค่ะแมมขนนกนะคะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวอีก1เดือนนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะคะว่าสรุปแล้วเขาจะติดฝักหรือไม่ติดนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนี่คือ mammillaria plumosa นะคะหรือว่าแมมขนนกนั่นเอง ออกดอกในช่วงนี้พอดีเลยก็เลยได้มีโอกาสได้ลองผสมเกสรดูนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบแคคตัสนะคะแคคตัสสายดอกก็แนะนำนะคะแมมขนนกต้นนี้นะคะ น่ารักมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ